เนปาลนะครับผม ประเด็นวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Gen Z Gen Z นะครับ ที่ลงถนนที่เนปาลเป็นไงมั่ง ที่หลายคนทราบอยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นอะไรมั่งนะครับ ตอนนี้นายกรัฐมนตรีนะได้หนีออกนอกประเทศไปที่เรียบร้อยนะครับ ฝ่ายที่ประท้วงมาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเกือบยี่สิบกว่ารายนะครับ บาดเจ็บกว่าสองร้อยคนนะครับ เหตุเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เหตุการณ์ข่าวสารสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับระอุขึ้นมาตามหน้าสื่อต่างๆ ก็คือเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เมื่อบรรดาคน Gen Z หรือว่า Gen Z เนี่ยนะครับผู้ชม อายุที่อยู่ระหว่าง สิบสาม หรือ ยี่สิบแปด ปีนี่นะได้ลงถนนพี่น้อง ได้ลงถนนที่เราได้ทราบเหตุการณ์นะเพราะว่าการประท้วงนะมันเริ่มรุนแรงตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยท่านผู้ชมครับ เข้าไปกำหนดประกาศระงับการให้บริการโซเชียลมีเดียต่างๆ ยี่สิบหก แพลตฟอร์มมันที่ว่าบรรดาผู้คนในเนปาลนั้นไม่สามารถที่จะใช้โลกออนไลน์ได้เลยอีกต่อไปได้เลย สร้างความไม่พอใจให้กับธุรกิจภาครัฐคนรุ่นใหม่ นักเรียนนักศึกษาล้วนแล้วแต่ใช้สังคมโซเชียลอยู่แล้วนะ พวกเขาก็เลยลงถนนเพื่อที่จะประท้วงให้รัฐบาลเปิดให้บริการโซเชียลมีเดียพวกนี้ตามปกติ แต่ว่าเหตุการณ์มันไม่เป็นแบบนั้นพี่น้อง มันไม่เกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ มันเป็นการการที่ว่าคับแค้นใจในของผู้คนในประเทศนะครับ ประเทศเนปาลนะ พวกสสพวกนักการเมืองนะ ทุกพวกคอร์รัปชันอะไรพวกนี้นะทำกันมานานมาก สสเหล่านี้อยู่ดีกินดีมากนะครับ ใช้ชีวิตที่หรูหราตลอดเวลา มีบ้านมีที่อยู่มีเงินมีทองอะไรการเดินทางไปต่างประเทศอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยพี่น้อง พวกเขาอยู่ดีเกินไปในขณะที่ประเทศนั้นกำลังเจอภาวะวิกฤต เจอกับเรื่องเศรษฐกิจผู้คนอยู่ภายใต้ความยากลำบากอยู่แล้ว ทำให้พวกเขาน่ะออกมาชุมนุมประท้วงพี่